สวัสดีค่ะหมอไก่ พ.พาทินีนะคะในช่วงโค้งสุดท้ายปลายเดือนนี้ค่ะจะมีอยู่ด้วยกันถึง3ราศีนะคะที่ดวงดีดวงเด่นในเรื่องของโชคลาภและการเงินโดยเฉพาะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าราศีผู้โชคดีในเรื่องของการเงินและโชคลาภนั้นจะเป็นราศีของท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะ สำหรับราศีแรกที่ดวงดีในเรื่องของการเงินนะคะนั่นก็คือชาวราศีพฤษภค่ะดวงของคุณค่ะมีโอกาสที่จะร่ำรวยแบบเงียบๆนะคะคือรวยแบบค่อยเป็นค่อยไปสะสมทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็จะกลายเป็นเศรษฐีในวันข้างหน้านะคะส่วนถ้าชาวราศีพฤษภคนไหนหวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภแล้วก็ลาภลอยนะคะบอกได้เลยค่ะว่ามีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะได้แบบติดปลายนวมนิดๆหน่อยๆนะคะได้โชคลาภแบบพอหอมปากหอมคอค่ะแต่ถ้าชาวราศีพฤษภนะคะขยันทำบุญสร้างกุศลบ่อยๆนะคะรับรองว่าตำแหน่งเศรษฐีใหม่อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะ ต่อมาคือชาวราศีกันค่ะชาวราศีกันถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินและโชคลาภโดดเด่นมากที่สุดในบรรดา12ราศีเลยนะคะช่วงนี้ชาวราศีกันมีโอกาสที่จะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะนอกจากเงินรายได้ธรรมดาที่คุณได้ปกติอยู่แล้วค่ะชาวราศีกันยังมีโอกาสที่จะได้เงินทองโชคลาภผลกำไรส่วนแบ่งแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอีกด้วยค่ะส่วนอีกราศีหนึ่งที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการเงินอย่างมากเลยนะคะนั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะถ้าเราจะดูในเรื่องของการทำมาหากินของชาวราศีกรกฎโอ้โหพูดได้เลยค่ะว่าในช่วงนี้ดีอย่างมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่เงินทองไหลมาเทมาชาวราศีกรกฎจะสามารถ make money เข้ากระเป๋าได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะถ้าชาวราศีกรกฎหวังในเรื่องของพวกลาภลอยลาภแบบฟุกๆนะคะบอกได้เลยค่ะว่ามีโอกาสได้อย่างมากๆเลยนะคะหากชาวราศีกรกฎค่ะคิดว่าจะลงทุนนะคะหรือว่าไปเสี่ยงดวงหรือว่าไปทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะในช่วงนี้ถือว่าดีอย่างมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะ2วันต่อไปนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาในเรื่องของการเงินของชาวราศีกรกฎเปิดอย่างเต็มที่นะคะนั่นก็คือวันที่30และวันที่31กรกฎาคมค่ะถ้าคุณจะไปเสี่ยงดวงไปลงทุนอะไรในช่วงนี้ขอให้จัดการใน2วันนี้รับรองว่าได้ผลสมใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าราศีอื่นๆนะคะอยากจะโชคดีมีโชคลาภเหมือน3ราศีที่หมอไก่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะหรือว่าถ้า3ราศีที่หมอไก่กล่าวไปแล้วอยากจะดวงดีคูณ2ก็สามารถทำตามเคล็ดลับที่หมอไก่กำลังจะบอกต่อไปนี้ได้นะคะเคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะก็คือการไหว้พระหรือว่าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะให้คุณเตรียมอย่างแรกเลยนะคะก็คือพวงมาลัยสดๆนะคะแล้วก็เตรียมน้ำสะอาดค่ะจากนั้นนะคะให้เตรียมจุดธูปตามนี้ค่ะหลังจากที่คุณเตรียมพวงมาลัยเตรียมน้ำสะอาดแล้วก็จุดธูปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้คุณค่ะทำการนะคะอธิษฐานค่ะบอกชื่อ วันเดือนปีเกิดให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภค่ะ รับรองว่าได้ผลสมใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีความ